สบายดีวันนี้เราสองคนจะมารีวิวอาหารจีนเนาะเดี๋ยวเริ่มจากอันนี้เลยนกซื้อมาซองสองพันเรามาลองชิมเบิงวันลดซันสิบเดีนยวไป <c oughs> กินแบบจีนเลยคือกินคล้ายๆคืออันนี้ก่ออันนี้นะคส่วน <c oughs> <rồi. S 2> ขนมขาใกล้นะ่ะตตอนยังน้อยนะอืมนเป็นซีน ซีนเนาะคือเอ็นๆเนาะอืมมันแบ่งจีนจีนเอ็นคือๆๆๆๆหนังหนังงัวเอนาะกินอันนาแห้งเนาะกินอันเครื่องเทศจีนแห้งๆตัวนี้แซ่บเด้อแซ่บสองสองพันอ่อเค็มๆนิดนึงอันนี้เแซ่บแซ่บอันนี้ผ่านเอาค่ะไม่ลงอันต่อไปเลย เอาเปไปเลยอันนี้จะเป็นยองนอซองเป็นยองหักเพลเพะเอกหล่อใช่ไหมน้ำร้อ,าาองซึมหมดเดีย๋ยวเก้วมาหน้าตัดเป็นแบบนี้เออดีนะเนี่ยมันเนี่ยดี๋ยวชิ่มา อันนี้ใครใครกระตุ้เมื่อกี้ใครกรตุนตัวนี้ชื่ว่าจะตัวนี้ชืว่าจะเค็มตัวนี้ยแตตัวนี้รสชาือกันไม่เลยตัจะเค็มตันนี้อ่อนใชอ่อนกันไม่งสารพันลืกบอยขาว าลองชิมตัวนี้ดูอยากชิมแหงตัวนี้ซื้อมาซองละพันกีบตัวนี้ก็ซองสองพันเจ้าตัวนี้ซองละพันกีบผมลองชิมมึงอันนี้น่าจะเป็นอันนี้อย่างเกาะเลยต้องห,นะหัวอะต้องหัวนะแมาลองชิมมือกันพันกีบเลยเนี่ยทุกคนตัวนี้นะเอน่จ้าเจนี่ยเดี๋ยวคิวคิวเออตัวนี้คิวแหง้งจิเจ้า โบผ่านโบผ่านตัวนี้โบบ้านอืมจืดโบบ้านตัวนี้ขี้หาตคนนี้รูปหางอ่านใหม่ใช่เนาะอาตัวนี้บอกเออตัวนี้ไงตัวนี้ก็คือตัวกินที่อืดเล่นตัวนี้ฮะตั้งแต่สี่ชื่อเนี่ยตัวนี้ยังคล้ายๆกันกับตัวนี้เนาะแต่ว่ามันคนละรสชาติเดี๋ยวเอมมาลองชิมมึงหอมวันนี้หอมกว่า นี่หอมกว่ามันอีกอันนี้ดีนะเดียดีสุดนะอันนี้แซ่บตัวนี้แซ่บเพชรกำลังดีอันนี้สาจิัมอ่อนกว่าตัวนี้อันนี้ก็ะซองกระองพันโอเคเลยอยากชิมตัวนี้อ่ะ ตอนนี้คืออยากซิมแห้งอยากทีเซนแห้งแบบอืมอันเป็นอิ่มคอแกงคุณเจ้าอิ่มพอแกงรู้สึกว่าเอิเ่งจี๊ดจาดแน่นอนตัวนี้นะคะร้อยหกสิบกรัมตัวน,น้องซื้อมาทรงซาลาพันตัวนี้นะเจ้ามันเป็นอินคอจริงจ้าอินคอกับตีไก่ตัวนี้ก็เป็นคืออิ่แต่รสชาติ ตัวนี้นน,นี้เป็นดอกจะซื้อต่ว่าตัวนี้แบบตัวนสีสนะ่วนกินสีสวเดี๋ยวให้นั่งลองกับอหนนี้เข้อใกล้อใกลอันนี้จะเป็นอันตีนนะคะสุดยอดโอี๋ตจัดคอืมอื้มค้อกินสีสวสนเลย กินมะแข่นแบบแห้งกินมะแข่นกินมแหงนะ่ะดีดีตัวนี้ดีกินแก้มเบียร์โอเคตัวนี้กินแก้มเบียร์แบบเพลินๆใช่ไหมจองสองพันเลยไปหาลงซื้อมาซื้อเลยเนื้อขาวลับกมนโปานได้มาสู้ตัวทงน้อย ทำมาจอกตัวนี้นะตัวนี้ใชเป็นดองดองเต็มไก่เสษเศดองเต็มไก่ดองคอไก่นะคอไก่คออ,อเอ็นคอไก่ตอนนี้กินไก่ไก่คือตัวทำยิ้มนะตัวนี้ค่ะซองเซาฟั์เศษแกงนีน่ทุกคนดมดมมันกินดองนะจุดเจ้าคือคือน้ำดองเพชรดองมนะันอันนั้นนะดองเจียวนะีบบวบ เขาห้องน้ำทันควันอลไรหมดเนี่ยลองชิมอันนี้เขาบอกเคยกินพี่แคนเบอร์ร่บอกว่ากินมากเป็นยาระบายอืมส้มที่เจ้าอันนี้มันส้มอืมเป็นสองเก้นไก่รวนๆเลยมันมีอันเผ็ดอ่ะอืมบุเผพชจะเรียบร้อยแล้วเนี่ยบนเพชในี่บุเผ็ดสามทหารเชือทาอยู่หลังบ้านเรียบร้อยตัวเนี้ยเอาอั่อ่ะ อันนี้ก็ตัวนี้นะเหมาะกับการเกมเราอันนี้มาซองสอาพันอยูัแต่แต่เหมือนบุนนน๊มักเขามาัไปเนนะาะบุ <c oughs> ๊มบักเลยบุ๊ม้าเลยเลยยอมแพ้ตัวนี้อ่าลองมาบเบิร์ตวนี้ตัวนี้ใครซื้อมาซองสองพันเป็นโอขาวเพื่อกันแต่ว่าตัวนี้จะเป็นซองสีขององเ,สสงเขียวเนาะแล้วโอเคไามซีนน่าเสียดัยทุกคน จะค่อยจะเป็นหนูทดลองค่ะแิจ๊ไปชิมตำหนักอู้ตเเาเนี่ยนี่นี่สจ๊จตเนี่ยหอมขอ้าตาหอมตัวนี้หอมหอมนะอมตัวนี้เวลิกูดนะอร่อยอืมอืมเนี่ยตัวนี้เจ้ารสชาตมันคืแบบพอดีเนาะบบเคลื่อนที่พอดีเก่งเขาชอบกินเนสีสยส่สวนจุ่มเฉื่อยฉวน มันจะแม่งแหละถูกต้องหยอกซะบ้างพี่เซเต,เตอร์ก็รอขอยเงี้ยเซร์ตัวนี้ค่อยค่อยมากนะค่อยมากถึงเนี่ยกลิ่นคำแย่ๆอยากเคลิม,อ,มอันนี้สิล่ะน้องสองทันคือกับเอาไปเวฟกินกับข้าๆจะเอาสุดยอดเลยไปลองซื้อมาชิมเหมือนเลยชิมแต่เลยอ,อ่ะน้ำร้อนดสุดท้ายกันแล้ว ม,มันือคือเกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นซองสีส้มเนาะนะคะลองชิมกันดูว่าซองทีนี้ที่เป็นอย่างเนี้ยเราทำมาสารุปกันมาตัวไหนถี่ใจเขาสองคนอะไรก็มาลองเบิรงว่าเขาใจตรงกันบ่อยนะ,ะเดี๋ยวลองชิมตัวนี้ก่อนทีไงกกนนนนเนี้ยโกลิ่นกลิ่นแบบแบบกลิ่นขอบุมากอะมันกลิ่นมาแค่นาะเสียใจกลิ่นมาแค่แห้งๆลองชิมผ่านพลาดคือเดียวคือเดียว ตัดรสชาคลาดจังเป็นโยคงก่อนฟังแต่กนะลิ่นนะอร่อยจ่ะแตวเขามาเลือกกันจะมากันไหนที่เขากินไหม ถองน้อยนี่กินได้บ้ากว่าอันที่โบผ่านแล้วแม่น <c oughs> ตัวนี้ <c oughs> ตัวนี้อ่ฉันถ่ายมาก็บแบบส้มๆนะตัวนี้ก็แนะนำถ้าว่าถ่ายมาเก็บแบบรสชาติแบบธรรมดาธรรมดาแบบโบเค็มหลแบบหอมๆโบคืนบอนะตัวนี้สาหรับคืนไหลแบบนี้โบผ่านภานใน,ในตัวใหญ่นี่กันตัวใหญ่นี่โบผ่านคนเดตัวนี้ออกเพชรแล้วก็ะขีวสัวนเครื่องจีนจะรวมๆกับกัะแซบแซบด้วยกันกับตัวเนี้ย ตัวนี้ตัวนี้แมนโบได้เลยเดินจุดเดินตัวนี้ผ่านเลยตัวนี้อันมันก็สมราคาเนาะอันนี้ซองละพันกีบเนาะมันก็โบคอยโอเคไปไนี่ยสำหรับคอยมันสึกว่ามันจืดจืดแล้วมันจะขิวขิวแห้งเนี่ยขิวขิวขิวคืออย่างมาสุจจอแกลนที่มักซู้อกะจะเป็นตัวนี้หอมตัวนี้หอมเด้อตัวนี้ตัวนี้ก็แซ่บนเนาะเออตัวนี้ก็ตัวนี้กระซ่บเหมือนตัวนี้เป็นซีนตัวนี้เป็นซีน พาไผ่ดัานเขียวคือเคยกับชิค้าเขียวจัง่อยแต่ตัวนี้มันโอ้โหมันสีนเลยชิค้ายคือยองขาวมันมีสีนปนน้ำมันปนกินนี่ก็ติดใจเดี๋ยวมื้อหน้าทามีอย่างเด็ดเดียดเดี๋ยวราสองคนจะพามารีวิวใหม่เลยสำหรับมินิคอสเซนส์หลาบ๊ายบาย